ของเขายูทูบเขาก็มาถ่ายกันหลายเจ้าแล้ว
จ้า ตลาดเก่าเยาวราชเนาะ
ของเรียบร้อยค่ะ
จ้า ค่ะ
ขอบคุณค่ะรอตังค์ทอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อร่อยแล้วแวะมาเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ผิดหวังค่ะพี่
จ้าจ้าขอบคุณนะคะ
ไม่ผิดหวังอร่อย
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาซื้อของกินที่ เยาวราช ตรงตลาดเก่า เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะ เล่งบ๊วยเอี๊ยะเหรอ ภาษาจีนนะคะ อ่า เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมเลยนะคะ มีของกินอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่รู้ เพื่อนๆตามเราไปชมกันเลยค่ะ ทุเรียนก้านยาว โอ้โห ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะ กินเยอะมากเลยเพื่อนๆ จ้า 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 ผม นี่พุทราจีน
มาด้วยกันลูก
ปลาแห้งด้วย ส่วนมากของ จะมาจากเมืองจีน เยอะมากเลยค่ะ
เอากินดิพี่เอาลูกนะเอาลูกเดียวนะไม่ใช่มันจะได้หยิบถุงถูก ถ้าพี่เอาขวดกลับลูก อ่ะเดินแป๊บนึง
อ่ากระเพาะปลาแปะก๊วย ธรรมดาคนจะเดินแน่นเลยนะคะ ที่ตลาดเก่าเยาวราชที่ แต่ว่าวันนี้มันเหมือนจะฝนฝนจะตกปล่อยๆอะค่ะ อืมก็จัง คะน้าฉ่าย น่ากินมากเลย
พันสองร้อยห้าสิบ อ่าเก้าเก้าจ้ะ
กินปูปลา
จ้า
ชีวิตได้เป็นอาทิตย์แน่น
<laughs> จ้าจ้าจ้าปูใหญ่มากเลยค่ะ
ไข่กับเนื้อไปแกะกินเลย
จ้า
เฮียมากินปูป่าชายเลนเร็วเนี่ยเพิ่งจะมีมาเนี่ยสองเดือนแล้ว เอาไป เอาเลยให้เมียแกะให้กิน
กระเพาะปลาเมื่อกี้ซื้อไปแล้ว กระเพาะปลาเจ้านี้อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ พี่เขาซื้อไปแล้วถุงหนึ่งเขาใส่ยูทูบ
<laughs> จ้าจ้า <laughs> ค่ะ
ปลาปลาอร่อยค่ะ
พี่ขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เออหกโมงเช้าถึงประมาณสามสามโมงเย็น
อ๋อ อ๋อจ้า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 ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ซื้อไปแล้วถุงหนึ่ง <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ
ของเยอะมากเลย
ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและอาชีพของผู้พิการทางด้านสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ใช่
โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
อ่ะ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  อ๋อ no have no có How much? How much?
This one uh, nine hundred.
Two hundred ninety hả? Cái đây
Kia nó nhìn nó không có quality với lại quality. Biết rồi, biết rồi, nhưng mà về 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 cân coi về về cân coi.
นั่งได้จ้าข้างในว่างค่ะ โอ้พี่สะเกตมาเต็มเลย โทษนะคะ
ตรงนี้คือจะเป็น ดูตรงไหนนะครับ ข้างในก็คือตรงนี้ก็เป็นทางชุมชนเดิน
ไข่ต้มโอ้เผือก ใหญ่มากเลยลูกใหญ่มากเลยค่ะ เจ๊กล้วย คณะชาย อันนี้อะไร
ขายเป็นแพ็คเดี๋ยวนี้แพ็คละห้าสิบ
ขายเป็นแพ็ค ขนมจีบไม่ติดลูกน่าจะแค่สิบลูก
นี่ไข่เค็ม เรียกแบบนี้เลย เปกล้วย ถุงละสี่สิบห้าเอาไปกล้วยให้ถุงหนึ่งค่ะ มันมันต่างกันตรงตรงไหนตรงนี้สามสิบอันนี้สี่สิบห้าอ๋อ
อันนี้ไม่แตะ อันนี้ไม่แตะอันนี้ไม่สวย
อ๋อ เม็ดสวย
อ๋อนี่นะเพราะว่าอันนี้
อ่าเอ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 าเม็ดสวยละกัน ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณพี่ผู้หญิงคะทำบุญลงศพค่ะ เอาอะไรดีคะเจ๊
จ้า ขอดูหน่อยนะ
น้อง
อันนี้
หันข้างหลังหน่อย
เออ
บอกแล้วไงถ้าไอ้สวยตังสวย
หาเรื่อง
เฉาก๊วย
one กิโลเอ่อ เนี่ย same same Biết rồi, tôi thấy con này nó bò bò đây nè, nè, nè.
กุ้งแห้ง
Thấy con kiến ở trong đó. This one one hundred, one thousand one hundred baht, one kilo. Hả?
อันนี้ของเมืองจีนเนาะ
ใช่ อันนี้ one thousand บาท
โชว์ แห้ว
อันนี้ small one thousand บาท
อร่อยนะ
No, this one, one kilo, one thousand one hundred baht. I take one kilo. Yes. Yeah. One kilo.
เห็นหยก
ถามได้ดูได้นะจ๊ะ
จ้า
ข้างในว่างจ้า นั่งทานได้นะคะ
ได้ค่ะ
ปลาจ่างสี่ใบร้อยจ้าปลาจ่างสี่ใบร้อย
วันนี้คนเดินน้อยนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกปล่อยๆจ้ะ นี่ บะหมี่ คณะชัย คณะชายขายยังไงอ่ะ ถุงเล็กอ่ะ
ถุงละสองร้อยสี่สิบค่ะ
ถุงเล็กอ่ะ
ถุงละหกสิบค่ะ
อ๋อ ถุงเล็กนี่เหรอ อ๋อ
รับอะไรดีครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ แค่นี้นะคะ ที่ตลาดเก่าเยาวราช ตลาด เนี่ยค่ะ ตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะเรียกยากมากเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ฝนตก เลคนน้อยหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ